สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ เอส ยู วี จากค่าย มาสด้า ครับ โดดเด่นทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัย แล้ววันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ ประหยัดในสไตล์ดีเซล วันนี้ขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลย สองพันสิบเจ็ด Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวท็อปดีเซล สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive ใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ อีกหนึ่งสุดยอดรถ เอส ยู วี เท่ๆ จากค่าย Mazda ครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยตามสไตล์ Mazda วันนี้เราเอาตัวท็อปสุดมาให้ดูเลยนะ กับคันนี้เลย สองพันสิบเจ็ด Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Diesel สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive ใหม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร วันนี้ได้ตัว Minor Change ด้วยนะฮะ เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลย ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของเขาเลยนะฮะ รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท รุ่นนี้หลายคนอาจจะกังวลนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ามันมีปัญหาน้ำดงน้ำดันอะไรทั้งหลายแหล่ ต้องบอกว่าไม่ใช่รถทุกคันของรุ่นนี้ที่จะมีปัญหานะครับ บางล็อตก็มีบางล็อตก็ไม่มี คันนี้โชคดีมากเลย เจ้าของเดิมบอกไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งนั้น เพราะเจ้าของเดิมเป็นคุณหมอ คุณหมอจริงๆเลยนะฮะ ดูแลรถดีมากครับ ประวัติการเข้าศูนย์แกเก็บครบถ้วนเป๊ะๆเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ เราโทรเช็คศูนย์ไปนี่เข้าตลอดเป๊ะ ไม่มีหลุดไม่มีขาดไม่มีเกิน รถไม่เคยมีงองแงอะไร เครื่องยนต์เดิมๆดีเซลนะ แต่ก็ตามสไตล์รถใหญ่วิ่งทางไกลนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล อันนี้ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วแกดูแลรถดีมาก ใครจะพูดยังไงก็ช่าง แต่วันนี้บอกเลยราคาช่วงท้ายมันเล่นได้ หายไปล้านสองกว่าๆ โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวราคาว้าวแน่นอน นะอ่ะมาดูพร้อมกันเลยนะ กระจังหน้าลาย Minor Change เท่มาก โลโก้สวยใหญ่เต็มฝ่ามือพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับสวยเลย ไฟหน้าครับได้โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี นะครับโคมไฟยังสวยยังใสปิ๊งปิ๊งนะฮะแกวิ่งกลางวันเป็นหลักนะไฟตัดหมอกมีให้เท่ๆด้านล่างนะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันโคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ปิ๊งปิ๊งไฟตัดหมอกสวยๆเลยสีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับ ล้างขึ้นมาแล้วสำหรับต้นหัวดูแล้วสวยมากเป็นสีดำเงาเราจะเห็นประกายมุกสะท้อนแดดออกมานี่เปล่งปลั่งเงางามวิบวับสวยมากเลยเพราะฉะนั้นชิ้นนี้ไปตามนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเคาะไปยังบางมากๆด้วย เรื่องการเก็บสีเจ้าของเดิมมีเก็บมาบ้างแน่นอนครับเพราะไมล์แสนเจ็ดมันต้องมีริ้วมีรอยกันบ้างแต่ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคุณหมอน่าจะทำเท่าที่จำเป็นนะครับอ่ะกันชนผิวพรรณสีสันสวยมากนะครับด้านล่างมีถลอกเบาๆนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องทำก็ได้ ปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยนะสีโดยรวมสวยมากนะครับผิวถือว่ายังเนียนยังใสมากมีถลอกเบาๆนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะ ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่านะผิวเขาสวยเนียนลงตัวใสอยู่แล้วเป็นคนดูแลรถดีมากๆผิวพรรณด้านขวาแถบนี้ก็ส่วนใหญ่ผิวค่อนข้างเดิมมากๆนะครับคุณหมอดูแลรถดีมากๆเลยแม้ว่าจะใช้เยอะจริงแต่ว่าดูแลรถสุดยอดเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะผิวเนียนสวยใสโอ้โหเราเห็นประกายสีดำมุกแบบเงางามโดดเด่นมากๆมือจับได้ Smart Entry ด้วยชายล่างกาบพลาสติกนี่สวยเลยนะครับมีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคาดูแล้วก็สวยเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลยเสาอากาศแบบครีบฉลามเคาะไปยังบางนะครับ มาถึงล้อแม็กกันบ้างนะครับ ตามสเปคโรงงานได้แม็กลายนี้เลย แม็กอลลอยสีเทาเงินเท่ๆเลยนะครับโดยภาพรวมก็พอได้ มีถลอกเบียดฟุตบาทบ้างตามขอบ นิดหน่อยแต่ถ้าให้แนะนำไปตามนี้ดีกว่าได้เนื้อเดิมโรงงานนะถ้าไปทำนี่สีไม่เป๊ะหรอกแล้วก็มีโอกาสที่ลมอาจจะรั่วซึมตามขอบได้ผมว่าโดยภาพรวมมันดูดีอยู่แล้วขออนุญาตไปตามสภาพเลยนะครับส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยู วี นะครับเบอร์ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า โอ้โหเท่มากได้ยางใหม่สี่เส้นพี่น้อง เจ้าของเดิมคุณหมอเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อต้นปียี่สิบสามโอ้โหดอกเหลือเยอะมากครับ ดอกลึกดอกเต็มดอกคมใช้ได้อีกสี่ปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็เช่นกันภาพรวมพอใช้ได้มีถลอกบ้างเบาๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำไปตามเดิมดีกว่าจะได้ได้เนื้อเดิมโรงงานยังไม่น่าไปทำยังไม่น่าไปปาดอะไรนะครับ อ่ะยางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนคุ้มมากๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกในประตูครับแห้งสวยเดิมใสไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาครับเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูฮะน็อตเดิมตัวเลขตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นแผ่นเบรุ่นนี้อยู่ขวาเลยนะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง ที พี หนึ่ง เค ลงท้ายด้วย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สามแปด เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ ตลอดทั้งแนวสวยงาม ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะ ตัวโฉมแรกจะยังไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับกระจกเดิมของ มาสด้า เจ้าของเดิมเคยเคลือบแก้วเซรามิกมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับไฟท้าย minor change ลายนี้เลยซ้ายสวย ขวาก็สวยเรียบร้อย ฝาท้ายก็สวยนะครับนี่เรียบร้อยเลย คันนี้ล้างขึ้นมาเรียกว่าพร้อมตั้งขายกันได้เลยกันชนก็สวยเนียนนะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยท่อไอเสียคู่ด้วย กันชนสองฝั่งสวยเลยครับสุดยอดมาก ฝาท้ายเปิดปิดด้วยมือนะ เปิดมาแล้วด้านหลังแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามน็อตฝาท้ายเดิมหมด marking แต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีเลยน็อตเดิมทุกตัวไม่มีกระชอกไม่มีรอยถอดแม้แต่ตัวเดียวแต้มสีจุดต่างๆนี่อยู่ครบเลยเป๊ะเป๊ะมากตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ฝาท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทเดิมโรงงานมีถาดรองมาให้ด้วยนะ พรมด้านหลังก็ยังสวยดูดีนะครับ เปิดมาแล้วมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะฮะเป็นล้อกระทะแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยพื้นล่างแห้งสนิทสวยเลยครับแนวซิลิโคนเดิมโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีน้ำท่วมนะฮะทุกอย่างแห้งเดิมโรงงานสวยมาก อ่ะภาพรวมแถบซ้าย สีสันเจ้าของเดิมให้มาคือสวยมากอยู่แล้วนะครับล้างขึ้นมาเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว กาบพลาสตงพลาสติกอะไรยังสวยดูดีมือจับ Smart Entry สองฝั่งมีฟิล์มให้เรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆล้อแม็กกันต่อเลยนะครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะฮะแม็กฝั่งซ้ายโอเคหน่อยนะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงสวยสมบูรณ์ใช้ได้ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยังถือว่าเหลือเยอะมากนะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยได้อีกหลายหลายปีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอ่ะฝั่งซ้ายมีถลอกเบาๆนิดหน่อยตามขอบแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะภาพรวมยังโอเคยังสวยไปตามนี้เลยยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ดอกลึกดอกเต็มดอกสวย มากๆใช้ได้อีกยาวๆซุ้มล้อสวยเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมโครงสร้างกันต่อเลยประตูเปิดมาแล้วลูกยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมทุกตัวครับไม่เคยถอดไม่เคยกระชอกแม้แต่ตัวเดียว เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับ ภาษีต่อแล้วขอบคุณมากพฤษภาปีหน้า กระจกเดิมของ มาสด้า ไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับตัวท็อปจะได้ดีเซลนะ สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์ออโต้หกสปีดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าประหยัดถึงสิบห้าโลลิตรเลยนะฮะคันนี้เครื่องเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็โชคดีมากครับเจ้าของเดิมบอกเลยไม่เคยมีปัญหาวุ่นวายไม่ปวดหัวไม่เคยงองแงเลยนะเพราะเขาดูแลรถดีมากนะครับอ่ะไมล์แท้แสนเจ็ดนะฮะก็ตามสไตล์รถใหญ่ดีเซลวิ่งทางไกล ซอกด้านในฮะฝั่งขวาน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่เคยถอดไม่เคยขยับ เบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบ แก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยถอดเลยสุดยอดมากๆคานนะครับเดิมหมดรุ่นนี้จะเป็นเหล็กสีดำนะฮะ เดิมหมดครับไม่มีงัดแงะแกะเกาไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรทุกอย่างเดิมหมดคานซ้ายคานขวาเดิมหมด แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมหมดนะไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยเบ้าโช้คนี่สวยมาก แห้งสนิทสวยงามซับในฝั่งขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดแม้แต่ฝากระโปรงพี่น้อง น็อตเดิมไม่เคยขยับเลยพี่น้องดูสิแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบทุกจุดเลยอะสุดยอดมากรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยฝากระโปรงเดิมหมดทุกจุดเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ อ่า โลโก้ มาสด้ามีนะครับรูกลมคมกริบฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวไม่เคยถอดเลยสุดยอดมากๆนะครับ เลขเครื่องมันลึกนะฮะอาจจะดูยากอะช่างมันเดี๋ยวไปดูข้างในเอ้ยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่ะเครื่องยังแน่นยังฟิตใช้ได้นะฮะไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะฮะเราจะได้เบาะหนังแท้ไฟฟ้าคู่หน้าเลยแล้วได้ memory สองจุดด้วย ที่เห็นนี้คือเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยซ่อมฟอกให้อย่างเดียวโอ้โหนี่ไมล์แสนเจ็ดเลยพี่น้อง เห็นสภาพเบาะแล้วรถไมล์เจ็ดแปดหมื่นนี่มีอายเลยนะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลรถแบบเป๊ะมากนะครับตัวเบาะปกติถ้าไมล์ระดับแสนขึ้นนี่มีเหี่ยวมีย่นมีถลอกเยอะกว่านี้แน่นอนแต่คันนี้ดูแล้วยังเนียนมากๆดูไม่ออกเลยนะครับว่าไมล์แสนเจ็ดสุดยอดมากๆแผงประตูก็เช่นเดียวกันนะฮะ ระดับไมล์แสนกว่านี่ปกติจะมีริ้วมีรอยบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่คันนี้ดูแล้วมันเป๊ะมาก ดูแล้วนี่มองไม่ออกเลยว่าไมล์แสนเจ็ดนะฮะได้ฟิล์มไฮคูลด้วย และยังสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากได้ลำโพงโบสด้วยนะ ด้านหลังฟิล์มสวยแผงประตูโอ้โหเนียนกริบเจ้าของเดิมขับคนเดียวฮะ เพราะฉะนั้นด้านหลังเป๊ะแน่นอน ด้านหลังนี่แทบจะไม่มีใครนั่งนะครับเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นโอ้โหมันสวยเวอร์ เป๊ะมากเลยนะ แบบว่ารถไมล์เจ็ดแปดหมื่นนี่มีอายฮะสวยมากหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทเนื้อเบาะมันเนียนไม่รู้จะเนียนยังไงแล้วพี่น้อง ตรงกลางมีที่วางแขนร่องวางแก้วน้ำพับได้นิดหน่อยอ่าแบบนี้นะฮะ แผงท้ายพลาสติกนี่สวยมากนะครับเชื่อแล้วว่าขับคนเดียวเพราะปกติถ้าเป็นสายครอบครัวท่องเที่ยวรอยจะเยอะกว่านี้แต่ดูนี่ดูแล้วน้อยมากมีไฟให้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีแผ่นบังสายตามาให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ที่ผมชอบคือมันมีตัวดึงพับเบาะแล้วอ่าโอเคมันพับได้แบบนี้นี่ นี่สุดยอดเราไม่ต้องเดินไปด้านหน้าแต่อีฝั่งนี้มันจะฝืดๆหน่อย นะเอามานี้แหละ ประตู หลังซ้ายนะสวยเลยเนียนกริบเลยฟิล์มสวยเลยตัวเบาะนี่มันสวยมาก เนี่ยด้านหลังเนี่ยไม่เคยมีใครมีมีนั่งแหละแต่น้อยมากนะคุณหมอบอกส่วนใหญ่ใช้คนเดียวส่วนใหญ่ใช้คนเดียวเนียนจริงๆประตูหน้าซ้ายครับสวยเนียนใสไม่แพ้กันลำโพงโบสฟิล์มไฮคูลได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย เบาะหน้าซ้ายนี่ก็ไม่ค่อยมีใครนั่งนะนานๆจะมีคนใช้ทีเพราะฉะนั้นเนื้อเบาะนี่มันสวยเป๊ะมากๆเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับกุญแจเหมือนเดิมหน้าตาแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมสตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน โลนะตามสไตล์รถใหญ่ดีเซล ก็ใช้งานทางไกลเป็นหลักเปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะ มีไล่ฝ้าหน้าหลัง มีแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับปรับทิศทงทิศทางก็ ดิจิตอลหมดนะครับ คอนโซลด้านหน้ากันก่อน นะครับก็มาแบบเรียบๆนะฮะเป็นวัสดุนุ่มๆด้วยนะ soft touch เท่ๆ นุ่มๆไฮโซสีดำ แอร์แบ็กจะนับให้ละกันด้านหน้าคู่หนึ่ง ที่เบาะอีกสองเป็นสี่ที่เสากลางอีกสองเป็นหก ด้านหลังมองไม่เห็นน่าจะหกใบนะเท่าที่ผมเห็นนะนะ หน้าจอนะครับของแท้ของเดิมติดรถมาจากโรงงาน เป็นระบบสัมผัสนะ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ มีแผนที่นำทาง Navigator มาให้ด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของเดิมมากซื้อเพิ่มมาให้เราเป็นระบบสัมผัสนะ แล้วก็กล้องหลังมีให้ด้วยนะตามสเปค มีกล้องมีเซ็นเซอร์หน้าหลังด้วยนะครับครบเลยนะฮะ อ่ะเล่น ดี วี ดี ได้ด้วยนะระบบความบันเทิงอื่นๆนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะตามมาตรฐาน Mazda แล้วก็ยังปรับที่แป้นตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Stitcher Bluetooth ยู เอส บี ครบครันเลยนะครับด้านล่าง ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังมีให้นะครับแล้วก็ตัวตรงนี้เป็นช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับ เกียร์ออโต้เอ้ยมี ยู เอส บี ด้วยใช่ไหมมี ยู เอส บี มี เอส ดี card ให้ เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ครบ เกียร์หก speed นะครับไม่ใช่ ซี วี ที นะรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ดั้งเดิมนะครับมี manual mode ด้วย เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะพร้อมออโต้ไม่มี auto brake hold นะมีแต่เบรกมือไฟฟ้านะครับอ่ะร่องวางแก้วน้ำตรงกลางเหมือนเดิมสองร่องที่เท้าแขนเป็นหนังแท้สีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะครับ ด้านในก็ โล่งๆมีพอร์ตอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับ พวงมาลัย มี cruise control ให้ นะ multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงมีให้โลโก้ยังสวยมาก วัสดุต่างๆสวยมากเนื้อพวงมาลัยเนียนมาก นะดูไม่ออกเลยว่าไมล์แสนเจ็ดคือมันเนียนจริงๆอ่ะ ถ้าบอกว่าไมล์แปดหมื่นก็เชื่อนะเนี่ยอ่ะปรับได้กี่ทิศทางเนี่ยมาปึ๊บลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบสี่ทิศทางกระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้คนขับหนึ่งบานนะ central lock มีกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ มีระบบแจ้งเตือนรถออกนอกเลนมี blind spot sensor ด้วย ที ซี เอส on off ระบบตรวจวัดลมยาง iStart iStop มีให้ครบนะครับกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติเจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องมาให้ด้วยไปตามนี้เลยนะเพดานมีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกคู่หนึ่งโอเคที่บังแดดสีเทา มีกระจกมีไฟให้นะ เพดานสวยครับเป็นสักหลาดสีเทาเรียบเนียนสวยงามนะครับ เจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างเนี่ยโอ้โหแฟ้มมาหนาปึกเลย ใหญ่โตมากนะครับก็คู่มือรุ่นนี้จะให้มาหนามากนะครับ นะ เนี่ยให้มาหนาปึกเลย สมุดเช็คระยะมีให้นี่นะฮะ อ่าออกรถฮะเมษาครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออกรถปี สิบเจ็ด Minor Change เป็นสีดำมุกด้วย Jet Black Metallic Crystal ชื่อเท่มาก เลขเครื่องยนต์ เอส เอช สามศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่เก้าหกเก้า เลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค ลงท้ายด้วย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สามแปด นะครับ ประวัติบอกเลยสุดยอดดูแลรถดีมาก เป๊ะเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วครับ มา เนี่ยให้ดูเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะ ไม่มีขาดไม่มีเกินมาสด้าพระรามสามนะครับ นี่นี่นี่เข้าตลอดนี่เข้าตลอดนะครับ ล่าสุดนะครับก็เข้าไปเมื่อพฤษภานี่เองตอนไมล์แสนหกห้านะครับ ล้างระบบไอเสียเรียบร้อยนะฮะ ปั๊บอ่ะ และที่สำคัญนะ คุณหมอฝากมาให้เจ้าของคนใหม่ <laughs> เห็นแล้วผมยังอึ้งเลย ประวัติการซ่อมทั้งหลายแหล่คุณหมอฝากมา เราก็ฝากกันไปเนี่ย อยู่ในซองนี้ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะ เนี่ย ทั้งหลายแหล่บิลที่คุณหมอเข้าอะไรทั้งหลายแหล่นะ เดี๋ยวเอาไปดูกันเองแล้วกันนะ เยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ เปิดมาดูสำเนารถกันหน่อยฮะ โมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลย ป้ายกรุงเทพ เลขสวยด้วย เจ็ดเจ็ดสี่ จดทะเบียนก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีดำเดิมโรงงาน เลขตัวถัง พี พี หนึ่ง เค ลงท้ายด้วย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สามแปด เครื่องยนต์ เอส เอส สามศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่เก้าหกเก้า ดีเซล สี่สูบ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ไปลองขับกันเลยครับไปอ่ะ เดินหน้ากันไปก่อนนะ วงเลี้ยวกันเลยดีไหม มา วงเลี้ยวดูก่อนนะ รถใหญ่แบบนี้ดูซิ เรื่องความคล่องตัวเป็นไงนะ อ้าวโยกดีกว่า อึ๊บ ปั๊บ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ มากลับรถในพื้นที่แคบๆดูซิเป็นไง มา ปั๊บ เออ ถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้นะฮะ ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย นึกว่ารถไซส์นี้วงเลี้ยวจะบานกว่านี้ แต่ไม่บานเลยนะ ดูแล้วแคบมาก เออ เนี่ย ดูเด็กกลับรถในพื้นที่แคบๆ ทีเดียวผ่านสบายๆ ไม่ต้องโยกเลย เนี่ย แล้วเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งเอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะสองโอ้โห พุ่งมาก พุ่งมากเลยอ่ะ ไม่แพ้เบนซินเลยนะ ผมว่าจะพุ่งกว่าด้วย โอ้โห แล้วช่วงล่างยังแน่นมาก เบรกจึ๊กเลยนะ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ ขับทางไกลมันแน่นอน และประหยัดด้วยนะ แรงประหยัด สิบห้า โลลิตรสบายๆสำหรับตัวดีเซลนะฮะ แล้วเป็นตัวขับสี่ล้อแบบเรียลไทม์ด้วยนะฮะ ก็เราไม่ต้องไปปรับอะไร มีระบบคอมพิวเตอร์ทำงานให้ เวลาฝนตกถนนลื่นมีล้อใดล้อหนึ่งไถลจะเข้าโฟให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ปกติถ้าพื้นผิวแห้งๆก็จะขับสองล้อหน้านะครับ คล้ายๆ ซี อาร์ วี เลยระบบเดียวกัน พวงมาลัยโอเคมากเลย ไม่หนักไม่เบาพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆ จับแล้วกระชับมั่นใจ ช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบมากๆนะครับ ไมล์แสนเจ็ดแท้ มือแรกมือเดียวดูแลรถสุดยอดประวัติครบถ้วน แล้วสภาพนี่เป๊ะมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจากราคาเกือบล้านเจ็ดวันนี้เหลือเท่าไหร่ไป Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ สุดยอดรถ เอส ยู วี ในฝันของใครหลายคน เพราะว่านอกจากจะออปชั่นเยอะมากๆแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลด้วยประหยัดถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลย แล้วก็โครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยตามสไตล์ Mazda แล้วเรื่องการขับขี่สมรรถนะการขับขี่ช่วงล่าง แน่นนุ่มหนึบต้องยกให้เขาเลย ขับมันขับสนุกนะครับ ตามสไตล์ Mazda เลย แล้วได้ตัวท็อปสุดเลย แล้วได้ตัว Minor Change ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้เลย ก่อนเปลี่ยนโฉม ถ้าเปลี่ยนโมเดลขึ้นไปนี่ โอ้โห ราคานี่โดดหลายแสนมากๆ รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์เนี่ยอาจจะแสนเจ็ดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ บอกเลยเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคุณหมอ คุณหมอจริงๆเลย แล้วแกรักรถมากนะครับ มีประวัติการซ่อมอะไรครบถ้วนเข้าศูนย์ตลอดเป๊ะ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 ดูแลรถนี่เราดูออกมานี่ ถ้าไม่บอกเลขไมล์นี่ถ้าบอกไมล์หกเจ็ดหมื่นก็เชื่อนะครับ เพราะแกดูแลรถแบบสุดยอดมากๆนะทั้งผิวพรรณรอบภายในภายนอกนี่สุดยอดมากๆนะก็ตามสไตล์รถดีเซลวิ่งทางไกล เลขไมล์ก็อาจจะพอสมควรนะ แต่เรื่องการดูแลบอกเลยว่าหายห่วงจริงเจ้าของเดิมนี่รักรถ มากๆ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็หายไปประมาณล้านสองแล้วนะพี่น้อง แต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมนะสำหรับคนดูคลิปนี้เลย ราคานี้บอกเลยถูกสุดในตลาดไปเช็คได้เลยกับสภาพนี้ผมว่าโหเล่นได้แล้วล่ะ ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ย สวยถูกตัวท็อปสีดำฮะ เช็คราคากันได้เลย นี่เราขายแบบราคาพิเศษถูกสุดในตลาดเลยนะฮะ แล้วสภาพนี่ยังยอดเยี่ยมด้วยนะฮะอ่ะแต่อย่างที่เรียนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า เลขไมล์เกินเกณฑ์ที่บริษัทตัวแทนการรับประกันเขารับนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวทางนี้ สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับให้เอง สาม ส่วนด้วยกันนะฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คันนี้ฟรีดาวน์ได้สบายๆเลยนะฮะ จัดเต็มได้ง่ายๆนะฮะ ออกรถศูนย์บาทได้ และเดี๋ยวก่อนออกรถเช่นเดิมฮะ เอาเข้าศูนย์ Mazda ให้ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย สวยคุ้มค่าน่าใช้แถมราคาถูกกับป้ายแดงไปล้านสองกว่าๆวันนี้บอกเลยใครที่เคยเล็งใครที่เคยฝันสมัยเป็นป้ายแดงแล้วเอื้อมไม่ถึงวันนี้ราคาลงมาอยู่ในที่จุดที่จับต้องได้เหมาะสำหรับคนงบน้อยแต่อยากได้รถสมรรถนะดีๆอยากได้ตัว Top ดีเซลแบบนี้รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม